สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่ด้วยกันในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เป็นคลิปกิจกรรม Giveaway ที่เพื่อนๆรอคอยครับผม ซึ่งครั้งนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับ แจกหุ่นใหม่กันเลยทีเดียว นั่นก็คือเจ้า Bagliore ครับผมครั้งนี้เราจะแจกเจ้าหุ่นยนต์ Bagliore กันครับผมตัวนี้เลยนะครับ 1ตัวครับนะก็1ตัวสำหรับผู้โชคดี1ท่าน เราต้องการผู้โชคดีทั้งหมด3ท่านนะทุกคนนะผู้โชคดีทั้งหมด3ท่านครับ ซึ่งแน่นอน มีผู้โชคดีนะครับที่ได้รับแล้ว2ท่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเพียง1ท่านเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้รับหุ่นยนต์ Bagliore แน่นอนครับ กิจกรรม Giveaway ครั้งนี้ แจกหุ่นยนต์นะ ย้ำครับผมแจกหุ่นยนต์ใหม่ Bagliore กติกาตามเดิมครับผมนะกติกาตามเดิมครับ ก็คือ กดไลค์ กด Subscribe ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆครับ แล้วก็ Hashtag ครับ RUNGCH ย้ำนะครับ Hashtag RUNGCH เว้นวรรค ID ของเพื่อนๆ เว้นวรรคแพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะครับ ตามที่ขึ้นเป็นตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับหุ่นยนต์เหลืออีก1ตัวเท่านั้นนะครับผมซึ่งผู้โชคดีนั้น ในครั้งนี้มีทั้งหมด3ท่าน ได้ผู้โชคดีแล้ว2ท่านนะครับ แล้วผู้โชคดี ทั้ง2ท่านก็ได้จากการเล่นกิจกรรมใน stream นะครับผมหรือเข้ามาชม stream นั่นเองนะครับครั้งนี้แจก3ตัว โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเจ้า Bagliore กันหน่อย ซึ่งหลายๆคนก็ทราบแล้วนะว่าหุ่นมันมีความสามารถอะไรยังไง เดี๋ยวไปคุยกันในเกมนะทุกคน ดูซิว่าเจ้า Bagliore มันจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนสำหรับเกมนี้ไปลุยกันเลย มาครับผมเข้าสู่เกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูสิครับว่า Bagliore จะทำผลงานได้ดีไหมพร้อมกับเจ้าดันครับผมปืนใหม่ล่าสุดนั่นเองนะ ขนาดหนัก4กระบอกครับผมแบบเดิมๆกันเลยนะอุ้ยโดนยิงและยิงไปแล้วครับผม1 kill ทุกคนเฮ้ย ยิงไปแบบ สุ่มๆนะทุกคนแตกเลยอะครับ1 kill ได้มาแบบง่ายๆ รู้สึกว่าจะแรงใช้ได้นะตรงนี้นะครับปืนของผมนั้นอยู่ที่ Mark 2 เลเวล6นะครับแล้วก็หุ่นยนต์ก็เจ้า Bagliore ก็อยู่ที่ Mark 2 เลเวล6เช่นเดียวกันยังอัพไม่เต็มนะทุกคนก็ถือว่าทำงานได้อย่างดีครับดูเหมือนศัตรูเนี่ยจะรู้ตัวแล้วนะทุกคนงานนี้ว่ามีสายโยนยังเราอยู่ฮะนะครับก็จะทำการหลบๆแอบๆกันหน่อย แต่เกมนี้เนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีหุ่นพรางตัวซะส่วนใหญ่นะ เจ้าหุ่นพรางตัวนี่แหละนะครับจะทำให้เจ้า Bagliore เนี่ยหรือสายโยนเนี่ยลำบากใจฮะเพราะว่ายิงไปแล้วมันหายตัวนะครับมันก็จะไม่ค่อยโดนนะทุกคน อะไรประมาณนี้มี sniper ด้วยครับผมยิงสวนเรามานะก็ต้องคอยระวังเฮ้ยไอตัวนี้บุกมาครับยิงไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสายโยนทุกคนรู้ดีนะมองข้างหลังเนี่ยเจ้า Bagliore เนี่ยจะเหมือนกับคล้ายๆคลิกแน็กป่ะ ใช่คลิกแน็กป่ะมันมีกีบๆอยู่ข้างหลัง 3-4 กีบอะ คล้ายๆเหมือนกันนะผมจำชื่อผิดหรือเปล่า คลิกแน็กมาจากไหน เดี๋ยวผมอาจจะมั่วนะทุกคนคลิกแน็กมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหลายเกมจัดไม่รู้ว่ามาจากเกมไหนนะครับ ครับประมาณนั้น ยิงไปครับ ระยะไกลครับความสามารถก็คือนะครับได้จากโดรนนะครับก็คือการยิง700เมตรนะครับก็จะทำให้เราได้ โล่นะครับผม นะเราได้โล่ครับป้องกันตัวนะเป็นโล่เอจิสนะครับ ซ้อนทับกันได้ด้วยนะทุกคนประมาณนั้นเลยอุ๊ยอุ๊ยโดนยิงครับ โดนยิงฮะ ไปต่อครับผมนะประมาณนี้ครับระยะการยิงก็สำคัญนะถ้าเกิดใช้โดรนชนิดนี้นะครับ นะโดรนที่มากับตัวมันแต่เพื่อนๆสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับผมก็คือถ้าเกิดเราใช้ปืนชนิดอื่นเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนโดรนเปลี่ยนอะไรไปโดรนยิงนะครับผม อะไรประมาณนี้เพราะว่าเจ้า Bagliore เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนักบินนะครับ ผมยังไม่เห็นนักบินเลยนะครับยังไม่มีนักบินประจำตัวหรือว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้ชุดที่จะทำ damage 700เนี่ยมันมีนักบินเก่าอยู่1ตัวนะทุกคนที่ยิงเกิน700นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ด้วยนะลองไปศึกษาดูได้นะครับผมหรือถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีนะครับสำหรับชุด ทำ damage 700นะครับคือชุดตั้งแต่กำเนิดของมันอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นปืนชนิดอื่นเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ดูปืนเดิมๆกันก่อนครับนะเพราะผมเองยังไม่ได้เคยลองให้เจ้า Bagliore เนี่ยเล่นแนวบุกแบบ บูบูจริงๆจังๆสักทีนะครับว่ามันจะทนได้ขนาดไหนได้มาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้สวยครับอุ้ยโดนยิงครับ เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าถ้ามันจะเล่นแนวบุกจริงๆผมว่ามันก็ช้าเกินนะครับ ระบบป้องกันเองก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรขนาดนั้นนะครับ และช่วงนี้มี Raptor ด้วยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะทนได้นะครับก็เลยเล่นระยะยาวแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์อีกหนึ่งอย่างครับเป็น passive ติดตัวเลยของเจ้า Bagliore ก็คือเมื่อมันยิงออกไปแล้วนะครับถ้าหยุดยิงปั๊บเนี่ยมันจะสะสม damage เพิ่มเติมนะครับพอยิงออกไป damage อ่ะก็จะเพิ่มให้กับอาวุธของเราด้วยทั้งหมดเลยนะก็ซ้อนทับกันได้12ชั้นนะครับเวลาเอฟเฟกต์รู้สึกว่าแค่7วินาทีนะ สะสมกันไปครับ ถ้าหมดเวลาเอฟเฟกต์แล้วก็จะสะสมใหม่ครับตลอดทั้งเกม นะครับผมจะสะสมใหม่นะเอฟเฟกต์นี้ยังผมก็เองก็อธิบายได้ไม่ค่อยชัดเจนนะสะสม damage ซ้อนทับกันได้12ชั้นแต่เวลา damage แค่7วินาทีนะครับมันก็จะ แม่มันจะทำทันกันได้กี่ชั้นก็ไม่แน่ใจนะเรื่องนี้ ยังไม่ได้ศึกษาอย่างชัดเจนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเนี่ยพอหยุดยิงปุ๊บมันก็จะสะสมและสะสมโบนัสนะครับ เป็นชั้นๆเอาไว้นะครับ พอยิงออกไปมันก็จะได้ต่อ แต่ปืนมันโหลด 8 วินาทีนี่แหละครับ มันก็เลยย้อนแย้งนิดนึงนะ damage สะสมไว้แค่ 7 วินาที แต่ปืนมันโหลด 8 วินาทีก็ยังงงๆนะครับทุกคน <laughs> ว่ามันแล้วมันจะได้ประโยชน์ไหมหรือมันยังไงนะครับ แต่มันคงต้องมีประโยชน์แหละ เพราะว่าเขาทำมานี่ได้อีกแล้วฮะ นะครับ ได้มาอีก1 kill แล้วทุกคน ก็โยนไปครับ ทีมเราไม่ได้โดนบุกโดนบี้นะครับ เราก็สามารถโยนเล่นได้แบบนี้นะครับ ข้อเสียกันบ้างครับผม เดี๋ยวจะหาว่าพูดแต่ข้อดี นะครับ ข้อเสียของสายโยนเลยก็คือ โอ้โห มันจะฟาร์มได้ของน้อยมากครับ มันจะทำ damage ได้น้อยนะ ถึงจะ assist บ่อย ถึงจะ kill ได้ก็จริงนะครับ แต่ผลประโยชน์กับทีมหรือ ทรัพยากรหลังการเล่นเนี่ย น้อยมากๆนะครับ ไม่เหมาะกับการฟาร์มนะทุกคน นะครับฟาร์ม AG หรือฟาร์มเงินในเกมอ่ะไม่เหมาะนะครับ แล้วก็เรื่องของคะแนนเกียรติยศด้วยนะครับ ผมเล่นเจ้า Bagliore มาหลายเกมมากๆทดสอบแล้วนะครับ อันดับเนี่ย ถ้าเล่นยาวๆยืนทั้งเกมเนี่ย จะอยู่แถวๆที่2ที่3แล้วครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เงินได้ทองเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับพวกที่ เข้าไปยึดจุดสัญญาณ เข้าไป kill คู่ต่อสู้นะครับ เข้าไปทำ damage อะไรพวกเนี้ย นะครับ ของเรานี่ เรียกได้ว่าด้อยเลยนะ แต่ก็ใช้เล่นมันๆได้ครับนี่เลือดน้อยทุกคน นะครับ เลือดน้อย ก็ต้องพูดกันตามความจริงอะเนาะ นะครับ เมื่อโยนจุด teleport นะครับ จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น อุ้ยได้ครับ double kill จังหวะนี้ไปได้ตัวนู้นครับ นะ ได้ double kill ครับ นะเมื่อโยนจุด teleport ไปนะครับ มันจะได้แต้มป้องกัน 40 แต้ม นะครับ แล้วก็ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย โยนป้อมก็ค่อนข้างถี่นะครับ ถ้า Mark 3นะครับ จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นนะครับผม อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าหุ่นเป็น Mark 3นะ ตอนนี้เป็น Mark 2อยู่ก็ประมาณหนึ่งครับ ก็ เห็นประมาณนี้ข้อเสียก็ ค่อนข้างเยอะนะ เดินช้าครับ ระบบป้องกันก็ไม่ค่อยจะไม่น่าจะทันนะทุกคนถ้าจะบูครับ ถ้าจะเล่นลดระยะลงมาก็น่าจะอยู่แถว600 เมตรนะกำลังดีนะครับ600 เมตรนะครับ อันนี้ก็ระยะ 1,000 ก็ 1,100 ก็ยิงโยนกันไปฮะ ทีมได้เปรียบก็ดีไปครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ฝั่งเรานั้นจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะ โยนไปโยนมาแล้วรู้สึกฝั่งเราจะตายครับ หายไป2คนแล้วผู้เล่น นะครับศัตรูยังเหลือครบนะ เฮ้ย มันชักยังไงยังไงนะครับ โยนไปโยนไปเรื่อยๆครับ เขาก็ยังอยู่แนวหลังอยู่นะศัตรูครับโยนโอ้ได้ครับผมจังหวะนี้ แม่ โยนช่วยเพื่อนครับเพื่อนบุกฮะ เพื่อนเราดุดันครับผมงานนี้ดุดันครับ ชึบชึบโอ้โหโดนยิงครับ มีถ้ามีโล่ฮะ แต่เลือดก็ยุบไปพอสมควรนะ อ้าวโดนบุมาแล้วครับผมโดนเขามาแนวหลังครับ โอ้โหจังหวะนี้ยิงไม่โดนนะติด ครับไม่ถ้าโหลดสัก5 วินาทีนี่แจ่มเลยนะเนี่ยผมว่ากำลังดีนะ5 วิโยน5 วิโยนนะครับแต่เขาทำมาให้สอดคล้องนะครับน่าจะให้สอดคล้องกับเฮอริเคนครับปืนขนาดกลางเนาะ ขนาดกลางเพราะมันโหลดได้8 วินาทีเหมือนกันอ่ะมาดูครับผมว่าผมน่าจะโดนล้วงแล้วครับจังหวะนี้ นะครับเดี๋ยวดูซิว่าจะเอาตัวรอดขนาดไหนนะจังหวะโดนล้วงครับไป ปึ๊บแหมเราไม่กลัวฮะเรา teleport ได้ไง ครับเรายิงไปเรื่อยๆฮะ ก็เดินเลี่ยงๆไปก่อนนะครับ ภัยยังมาไม่ถึงตัวเราจะไปกลัวอะไรฮะได้โล่มาอีกหน่อยหนึ่งแล้วทุกคน แต่ก็ถือว่าเร็วนะโหลดจังหวะนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับ ไม่ได้อึดอัดอ้าวไปไหนแล้วล่ะตัวล้วงแล้ว อุ้ยโดนยิงโอ้โหพอลงมาตรงนี้โดน sniper ครับ แม่ อยู่ที่โล่งไม่ค่อยได้เลยนะ เราโดน teleport ขึ้นไปครับ ยังมีปัญหาเราจะได้ขึ้นบนนะทุกคนมาแล้วไอ้ตัวนี้มาล้วงแล้วครับผมเฮ้ย เดี๋ยวดูนะครับจังหวะการหนีครับแบบนี้เลยฮะเขาตามมาก็เรียบร้อยเราขึ้นบนครับ การ teleport ได้ก็มีข้อดีอย่างนี้นะใช้ให้คล่องครับ จะช่วยเราเป็นอย่างมากเลยนะ นี่ฮะเอฟเฟกต์ต่างๆเพื่อนๆก็ดูได้ทางแถบซ้ายมือนะครับว่าเราได้เอฟเฟกต์อะไรนะครับขึ้นอยู่ตอนนี้ครับเป็นแถวเลยนะ นี่ไง damage ขึ้นอีกแล้วครับ มีทั้ง damage ป้องกัน damage อะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยนะตัวที่ได้ครับนั่นก็คือ buff นะครับผมเรียกว่า buff แล้วกันนะ buff ขณะเล่นนะซ้ายมือเนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นแถวเลยนะ ตามไม่เลิกเลยนะตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ตามเราไม่เลิกเลยทุกคน นะครับจะเอาเราให้ได้นะจังหวะนี้ เดินหนีสิครับ รออะไร นะครับ จะเอาเราให้ได้อะนะครับ ตัวนี้จะเอาเราให้ได้ครับเรายิงเขาไม่ได้นะ ถ้าเกิดระยะนี้นะครับลูกกระสุนเราจะเป็นแนวตรงนะครับเรายิงเขาไม่ได้นะแวบ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแล้วก็ยิงสวนครับ อุ้ยทางนี้มาอีกตัวโอ้โหงานนี้โดน2ตัวลุมทุกคน จะได้เลือกจะรอดไหมเนี่ยโดน2ตัวลุมครับอึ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 บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังเดินหนีอยู่โยนไหมครับ teleport นี่ฮะ เราก็เดินอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแล้วจังหวะเราค่อย warp หนีนะทุกคนอึบอึบ ยังไงเอ่ยไม่โอ้โหไม่ทันตายก่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็เป็นหุ่นใหม่นะก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับก็ไปลองปรับเปลี่ยนถ้าใครได้มาแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูมาลุยกันเลยครับทำเกมนี้ให้จบครับกับ เจ้าแรปเตอร์นะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะทุกคนเกมนี้นะครับคะแนนเราก็สบาย นะครับเรื่อยๆนะ อ่ะช่วงท้ายครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเติม DJM อย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อของให้เรียบร้อยนะครับอยากได้อะไรก็เลือกนะครับใส่ ID ตัวเองหรือเพื่อนก็ได้นะครับก็เป็นการซื้อให้เพื่อนได้ด้วยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดครับ RUNGCH ก็จะเป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยนะขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนและทำตามขั้นตอนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมมาลง ID กันไว้เยอะๆและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ